ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ
ครับ สวัสดีครับผมนายชานนท์
จับมือ
หันสวัสดิ์ผู้อำนวยการกองประสานราชการยุติธรรมจังหวัดครับ สิ่งที่ผมภูมิใจก็คือการได้ช่วยเหลือประชาชนที่มีความเดือดร้อนหรือต้องการความเป็นธรรม ในการให้บริการนั้นนะครับ ผมก็ ต้องสร้างความมั่นใจแล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในงานบริการของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องรอหรือต้องให้เขามาร้องขอรับการความช่วยเหลือนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการมีจิตบริการในการที่ไม่เพิกเฉยในการที่เราใส่ใจ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับที่เราดำเนินการไปเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องของการที่เรามีต้นแบบ เรามีแบบอย่างที่ดี ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ท่านผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานรวมถึง ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับผมในหลาย ๆ ครั้งที่ในการปฏิบัติงานมา แล้วก็ผมมั่นใจว่านะครับ ในการที่เราจะเป็นต้นแบบได้เนี่ยเราต้องมีตัวอย่างมีต้นแบบที่เรามองเห็นว่าเขาเป็นต้นแบบให้กับเราเป็นต้นแบบที่ดีได้ เช่นเดียวกับแม่พิมพ์หรือเบ้าหลอมที่ดีที่สมบูรณ์เนี่ยย่อมผลิตชิ้นงานที่ดีที่สมบูรณ์ออกมาได้ เช่นเดียวกันถ้าเรามีต้นแบบที่ดี เราก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นต้นแบบในการทำงาน เพื่ออนาคตของคนรุ่นต่อไปและอนาคตของชาติของประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ วรรณพีขาวสะอาดนะคะ นักวิชาการยุติธรรมชำนาญการพิเศษ กองยุทธศาสตร์และแผนงานค่ะ ในส่วนหลักการของตัวเองนะคะ ในการทำงานเนี่ย เราจะตั้งหลักว่า จะต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ มีหลักการของแต่ละเรื่องในการทำงาน ซึ่งในส่วนนี้ เป็นจุดที่หลายๆคนนะคะที่ร่วมงานด้วย ก็บอกว่า เราเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเนี่ยด้วยความจริงจังและมุ่งมั่น ซึ่งถือว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่เราใช้เป็นหลักในการทำงานมาโดยตลอด สำหรับในส่วนของน้องๆนะคะที่ เข้ามาทำงานกับหน่วยงานของรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตำแหน่งอะไรก็ตามนะคะก็อยากที่จะให้น้องๆเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจนะคะว่าเราในฐานะที่เป็นหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยเราคือ องค์กรนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างสังคมนะคะที่จะให้มีความสงบสุขนะคะซึ่งเราถือว่าเป็นกลไกที่สำคัญค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิศินีโชติชุติ นักวิเทศสัมพันธ์ชำนาญการจากกองการต่างประเทศสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ สิ่งที่มีความภาคภูมิใจในการทำงานนะคะ ก็คือในโอกาสที่เราเนี่ยได้ทำงานด้านต่างประเทศของกระทรวงยุติธรรมนะคะ เราก็ได้มีโอกาสในการเสริมสร้างความร่วมมือกับประเทศต่างๆ ในประเด็นทั้งในด้านกฎหมาย แล้วก็กระบวนการยุติธรรม เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนคนไทย นอกจากนี้นะคะ ก็ได้มีโอกาสในการร่วมในการเจรจาต่อรอง แล้วก็ สร้างความร่วมมือกับต่างประเทศนะคะ ในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศ ถึงแม้ว่าในการทำงานเนี่ยเราจะพบเจออุปสรรคบ้างนะคะ แต่ก็ได้มีการทำงานเป็นทีมเสริมสร้างความร่วมมือกับทั้งในกองเองต่างกองนะคะ ต่างกรมหรือแม้กระทั่งต่างกระทรวงเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากจะฝากให้กับเพื่อนๆน้องๆชาวกระทรวงยุติธรรมนะคะ ในการทำงานเนี่ยเราก็อาจจะมีการเหนื่อยบ้างท้อบ้างนะคะ ก็อยากจะให้นึกถึงตัวค่านิยมของกระทรวงยุติธรรมค่ะ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม เพราะว่าถ้าเรายึดมั่นใน 3 หลักการนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะต้อง สามารถแก้ไขปัญหาผ่านพ้นมันไปได้นะคะ แล้วแม้ว่าเราจะเป็นเพียงมดงานตัวเล็กๆนะคะ แต่เชื่อว่างานของเราเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้ไปถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิวานันท์ปัญญามูลวงศา ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ สิ่งที่ภาคภูมิใจของตัวเองเลยนะคะ ก็คือการได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ ได้รับโอกาสจากผู้บังคับบัญชาทุกท่านให้ปฏิบัติงาน ให้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจของหน่วยงานค่ะ งานทุกชิ้นที่ได้รับมอบหมายดิฉันทำด้วยความตั้งใจ คิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำ สิ่งไหนที่เราไม่รู้ต้องกล้าถาม กล้าเรียนรู้จากผู้มีความรู้หรือมีประสบการณ์มากกว่าค่ะ ให้กำลังใจตัวเองและเพื่อนร่วมงาน ในการทำงานหลาย ๆ งาน เราต้องอาศัยหลักการมีส่วนร่วมค่ะ ซึ่งการมีส่วนร่วมเราต้องอาศัยทีมงาน และเพื่อนร่วมงานที่จะร่วมขับเคลื่อนงานของเราให้ประสบความสำเร็จค่ะ การมีทีมงานที่ดีมีส่วนช่วยมาก ๆ เลยค่ะ ที่จะทำให้งานเราสำเร็จ ท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้กำลังใจพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ชาวสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมทุกท่านค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนใดของหน่วยงาน เราทุกคนต่างมีคุณค่าและมีความสำคัญ เพราะเราคือฟันเฟืองเล็กๆ ที่จะร่วมขับเคลื่อนงานให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราจะเป็นหนึ่ง
สวัสดีค่ะ จารุณีสมภพ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป พนักงานราชการ สังกัดกองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม สำหรับสิ่งที่อยากจะส่งมอบ ประสบการณ์ในการทำงานให้กับเพื่อนๆ และน้องๆทุกคนของสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ในการปฏิบัติงาน เราจะต้องคำนึงถึง วัตถุประสงค์ของงานและภาพรวมของงานก่อนค่ะ มุมมองด้านการปฏิบัติงานที่อยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆ และน้องๆทุกๆคนนั้น คือการที่ได้รับมอบหมายงานในงานชิ้นหนึ่งนั้น ควรจะต้องมองถึงภาพรวมของงานวัตถุประสงค์ของงานก่อน เพื่อจะกำหนดทิศทางและเป้าหมายที่ชัดเจน ก่อนที่จะออกปฏิบัติงาน เราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจกับงานนั้นๆ ในภาพรวมก่อน โดยจะไม่คิดว่างานนั้นเป็นงานของเราหรือไม่ เราจะต้องนึกถึงภาพรวม และการร่วมงานกับทีมงาน จะต้องสื่อสารกันให้ชัดเจน และตรงไปตรงมา ต้องยอมรับความคิดเห็น การตัดสินใจของทีมงานด้วย เพื่อที่การทำงานจะได้ประสบความสำเร็จ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจที่อยากจะส่งต่อให้น้องๆนะคะ คือเรื่องการทำงาน เราไม่ควรจะมองแค่ในงานของตัวเองเท่านั้น เราควรจะมองถึงภาพรวมของทีมงานด้วย เพื่อให้งานนั้นประสบความสำเร็จ ได้ตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่เราได้กำหนดไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเอื้อการชุ่มดีนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการยุติธรรม จากกองประสานราชการยุติธรรมจังหวัดค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ ที่ได้มอบรางวัลบุคคลต้นแบบให้กับการนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยการก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมกับรางวัลมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางในการทำงานของการนะคะ ก็จะมุ่งเน้นไปที่ผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนค่ะ และก็จะเรียนรู้และทำความเข้าใจกับบริบทสังคมรอบข้างนะคะ ทั้งนี้นะคะก็อยากจะฝากกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ชาวกระทรวงยุติธรรมค่ะ อยากให้ภูมิใจมากๆกับการทำงานที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ เพราะว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญาสุริวงศ์ตำแหน่งนักบริหารจัดการงานยุติธรรมค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่กองประสานราชการยุติธรรมจังหวัดค่ะสำหรับความประพฤติตนที่ตนเองนั้นรู้สึกภูมิใจ หนูคิดว่าหนูได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่เพื่อที่ตัวหนู ให้ตัวเองมีความตั้งใจ ความจริงใจ และความใส่ใจกับงานที่ได้รับผิดชอบหรือได้รับมอบหมาย การที่ทำงานที่ดีนั้นก็ต้องมีความมีวินัย หรือมีความอดทนต่ออุปสรรคในงานที่ได้รับผิดชอบให้สำเร็จลุล่วง รวมถึงมีบุคคลรอบตัวในที่ทำงานที่เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการพูดตนดี การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านี้จึงเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองอะค่ะ
จะไป
ให้ตัวเอง
ความเป็นธรรมด้วยหัวใจ
สามารถ นำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้มีความรู้ความสามารถและทักษะต่างๆให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ด้วยความรัก สามัคคีมีน้ำ
สำหรับแรงบันดาลใจที่อยากส่งต่อพี่ๆน้องๆชาวสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม
มือไว้ และก้าวไปพร้อมกัน
จริงๆเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีบุคคลต้นแบบเป็นของตัวเองอยู่แล้ว จึงอยากเป็นแรงใจให้ทุกคนวางเป้าหมายให้กับตัวเอง
สุจริตจิตบริการ
และนำเป้าหมายเหล่านั้น
ยึดมั่นความยุติธรรม
มาเป็นแรงผลักดันในการทำงานให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นค่ะ
ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม
ขอบคุณค่ะ
จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน